สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาเพาะเมล็ดแคคตัสนะครับอ่าอันนี้คือฝักของแคคตัสนะครับที่ผ่านการผสมเกสรแล้ว ก็จะได้เป็นฝักออกมาแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะเอาเมล็ดครับข้างในครับ
อู้พ่อ
โอ้เมล็ดเยอะเลยนะครับ
พ่อขา
ฝักนี้ฝักใหญ่มากนะครับ
พ่อขา
อ่าแล้ว
ทำไมมันอันใหญ่จัง
อ่าเดี๋ยวจะมาล้างนะครับ เอาน้ำมาล้างครับ
นี่
อ่ะ เทน้ำใส่เลย
นี่ เทใส่เลยนะคะป
โอู้โหเมล็ดเยอะมากเทอีกเทอีก
แป๊บหนึ่ง
เนี่ยเมล็ดนะครับอยู่ข้างใน เราจะล้างออกนะครับ เราจะล้างเอาเฉพาะเมล็ดนะครับเป็นเมล็ดกลม
จะ
ๆเทน้ำเลยครับ
เทเลยเหรอ
ครับเทใส่
เทอีกเหรอ
เทเบาๆครับค่อยๆเทเรื่อยๆครับ
ค่อยๆเท
ครับ
เราขอยืมมาอยู่ข้างบนได้ไหม
โอเคครับเทเลยครับ
<laughs>
เทเลยครับเทอีกครับ
เทอีกนะ อุ๊ยอุ๊ยน้ำอะไร
เอาเทอีกเทอีก
เทอีกเรื่อยๆ
เทเบาๆเรื่อยๆครับเทล้างเมล็ดออกจากฝักให้หมดครับ
มันเริ่มหนูดูได้มันจะ หมดแล้วนะ
โอเคหมดแล้วนะ
หมดแล้วเรียบร้อย
นี่ครับ
เฮ้ยมีเมล็ดออกอ่ะ
จะเป็นเมล็ด จะเป็นเมล็ดแข็งๆนะครับอยู่ข้างใน เอาล้างออกอีกล้างล้างเอเนื้อมันออกล้างเนื้อสีชมพูออก
แข็งแข็ง
ล้างออกอีกครับ เทเรื่อยๆครับ อ๋อตอนนี้ก็จะเหลือเมล็ดนะครับเหลือเดี๋ยวจะล้างออกให้หมดให้เหลือแต่เมล็ดนะครับเดี๋ยว ครับตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะไม่ออกเท่าไหร่นะครับ
ไม่เป็นไรค่อยเอ่อทำทีหลังก็ได้ลดทีหลัง
ครับอันนี้คือเม็ดนะครับสีน้ำตาลนะครับเนี่ยจะเป็นเม็ด
นี่เม็ดสีน้ำตา
แข็งๆนะครับ
ล
เดี๋ยวจะเอาลงดินเลยนะครับ ตอนนี้เราได้เตรียมดินไว้แล้วเนี่ย
ใช่ลงดีเลย
ใส่ในแก้วแก้วน้ำพลาสติก
ใช่พวกเราอุด
อ่ะ
เงา
จะ
ทำไมไม่ลงอ่ะ
กระจาย
พ่อหนูขอช่วยได้ไหม
โอ้โหเม็ดติดกัน
หนูขอช่วยได้ไหม
โอเค เดี๋ยวเอาน้ำลดเลยครับ
หนูขอช่วยตากออกได้ไหมพ่อ ขอช่วยได้ไหม
เดี๋ยว
<laughs>
เอาน้ำลดเลย
ทำเลือดเลยยู ลุกเลยลุกเลย
ลดเบาๆครับ เอาลดอีกครับ
พอดีอุ้ยจุบจุบจุบอู
ลดอีกครับ
กิ๊กกิ๊กคึบ
อีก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 
จุด
มา
พอยัง
อีกครับอีกครับ
อีกกะพอแล้ว
นิดนึงครับ
อีกนิดนึง
โอเคครับ
มันไม่ใช่นิดนึงแล้ว
แก้วนี้เราก็เจาะรูด้วยนะครับให้น้ำมันออกเดี๋ยวน้ำจะขัง
มันจะขังแล้วอาจจะไม่เกิดก็ได้
ครับ ใช่เดี๋ยวมันจะไม่เกิด เดี๋ยวเราเอาพลาสติกคลุมนะครับพลาสติกคลุม
ลูกกีตาร์มาใส่ยิบด้วย
ไหน ไหนยางเราอะ
น้องเราชื่ออยู่
อ่าทีนี้เอาพลาสติกมาคลุมนะครับ หนังยางรัดไว้
สายตัง
แบบนี้นะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะครับมันก็จะงอกเป็นเม็ดเขียวๆออกมานะครับ เหมือนลักษณะนี้อันนี้ก็อันนี้งอกแล้วนะครับอันนี้งอกแล้ว
แต่งอกอยู่ข้างๆอุ้ย
ครับผม โอเคนะครับ
ตายแล้ว
อันนี้ก็เราจะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้อะไร
ขอบ เดี๋ยวเรามาดูนะครับก่อนหน้านี้ที่ได้เพาะไปครับประมาณหนึ่งเดือน มาดูว่าจะเป็นยังไง
ก็หนึ่งปีหรือหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนครับ
วิทำไมมันเป็นดอกเม็ดเม็ดอ่ะ
อ่ามันเป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดเล็กๆขึ้นมานะครับ อ่าเดี๋ยวใส่ถุงไว้คืนนะครับ เอาไว้อีกสักหนึ่งเดือนนะครับใส่ถุงไว้ก็คือ
ดอกฟ้าทลายโจร
ป้องกันความชื้นมันออกนะครับแล้วก็ป้องกันมดป้องกันแมลงนะครับ ครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ